ดิฉันชื่อเด็กหญิงกานภัทรแก้วน้อยเป็นตัวแทนของชั้นป .6/2 วันนี้ชั้นป .6/2 จะมาแสดงละครเรื่องพระอภัยมณี มีตัวละครดังนี้ 1. เด็กชายธนกิจนาวีวงศ์รับบทเป็นพระอภัยมณี 2. เด็กหญิงนิตยาคุณกะรับบทเป็นแม่เงือกและนางเงือก 3. เด็กหญิงชนิสราใสดำรับบทเป็นนางผีเสื้อสมุทร 4. เด็กหญิงจุฑามาศบุญไทยรับบทเป็นนางผีเสื้อสมุทรแปลง 5. เด็กชายอรรถพรพลากิจรับบทเป็นสินสมุทร 6. เด็กชายเกิดเกียรติปั้นทองรับบทเป็นโมรา 7. เด็กชายสุภเลิศเพชรดำรับบทเป็นสานนท์ 8. เด็กชายจักรพลอนุพงศ์กอกิจรับบทเป็นวิเชียร 9. เด็กชายอนันต์สมานจิตรับบทเป็นศรีสุวรรณ 10. เด็กชายอภิชาติโกยกิ้มรับบทเป็นสุดสาคร 11. เด็กชายทศพลประสบมิตรรับบทเป็นพระฤาษีเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เมื่อพระอภัยมณีและศรีสุวรรณได้ไปศึกษาที่สำนักของพระฤาษีทั้งสองได้เดินไปที่ชายทะเล ได้พบกับสามพราหมณ์ พราหมณ์คนหนึ่งได้เอ่ยขึ้นว่า
เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่ออภัยมณี ส่วนน้องข้าชื่อศรีสุวรรณ และเจ้าทั้งสามอ่ะชื่ออะไร ข้าทั้งสามเป็นพระ ข้าชื่อสานนท์
ส่วนข้าชื่อวิเชียร
เจ้ามาจากที่ไหน ข้ามาแต่เกาะพระโด แล้วเจ้าล่ะ ข้ามาจากเมืองกุสินาราย
ทั้งหมดได้สมัครเป็นมิตรกัน พระอภัยมณีจึงเป่าปี่ให้ทั้งหมดฟัง ทั้งหมดเคลิบเคลิ้มตามเสียงเพลงจนหลับไป เพลงปี่ได้ดังไปถึงนางผีเสื้อสมุทรที่อยู่ในทะเล
เสียงผีเกมมาดังแถวนี้ขึ้นไปดูดีกว่า
เมื่อตามเสียงผีก็พบพระอภัยมณี
อุ้ยหล่อจัง
เมื่อนางผีเสื้อสมุทรเห็นพระอภัยมณีจึงหลงรักและลักพาตัวพระอภัยไปอยู่กับนาง แล้วจำแรงร่างเป็นสาวสวย
ถึงเจ้าจะจำแลงให้สวยยังไง เจ้าก็เป็นยักษ์อยู่ดี
พระอภัยมณีพยายามหนีแต่ก็
หยุด หยุด
ไม่สามารถหนีได้ แล้วทั้งสองก็อยู่กินกันมา จนให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งชื่อว่าสินสมุทร วันหนึ่งสินสมุทรออกไปเที่ยวเล่นเจอแม่เงือก
ขอไปเที่ยวนะ ได้จ้ะลูก นั่นตัวอะไรจับตัวไปให้พ่อไปดูดีกว่า
แม่เงือกอ้อนวอนขอชีวิตโดยเสนอพาพระอภัยมณีหนี
ถ้าเจ้าให้ชีวิตกับข้า ข้าจะพาเจ้าหนี ข้าให้ชีวิตกับเจ้า
พระอภัยมณีจึงออกอุบายให้นางผีเสื้อสมุทรไปถือศีล
พี่อยากให้เจ้าขึ้นไปถือศีลบนเขา3 วันได้ปะ
ได้จ้ะพี่เพราะอะไร
เพราะพี่อยากให้เจ้าได้บำเพ็ญบุญมานาให้แก่ตน
ได้จ้ะ
ระหว่างที่นางผีเสื้อสมุทรได้ไปถือศีลบนเขา แม่เงือกได้พาพระอภัยมณีหนี เมื่อพระอภัยมณีหนีมาถึงเกาะแก้วพิสดารพระอภัยมณีก็เจอนางเงือกจึงหลงรัก
เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อมีนานุช แล้วเจ้าล่ะชื่ออะไร
ข้าชื่ออภัยมณี
เจ้ามาจากที่ไหน
ข้ามาจากเมืองกุสินารา และเจ้าล่ะ มาจากไหน
ข้ามาจากเกาะแก้วพิสดาร
ข้าหลงรักตั้งแต่เห็นเจ้าเป็นครั้งแรก
ข้าก็เช่นกัน
พระอภัยมณีจึงได้นางเงือกเป็นภริยา นางเงือกให้กำเนิดบุตรคนหนึ่งชื่อว่าสุสาคร
จะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดี ชื่อสุสาครดีกว่า
ก็ได้
หลายปีต่อมา สุสาครได้ไปศึกษาเล่าเรียนกับพระฤาษี พระฤาษีจึงสอนว่า
เจ้าจงจำไว้ วิชาไว้ป้องกันตัว ไม่ใช่ไว้ทำร้ายผู้อื่น
พระเจ้าข้าท่านตาหลานจะจำไว้
ยังมีอีกหลายตอนที่พวกเราไม่ได้นำเอามาเสนอ แต่ถ้าน้องๆสนใจก็สามารถศึกษาค้นคว้าได้ที่ห้องสมุดหรืออินเทอร์เน็ต และสุดท้ายนี้พวกเราขอจบการแสดงเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ